โอเคครับคุณดูเราอยู่กับการลงแรงที่4 Free Fire นะครับผม มาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นไงนะ ไปเปลี่ยนชุดมาละ นี่หล่อเฟี้ยว วับ มันจะตึงสักแค่ไหนกันเชียว สองตัว ไม่เท่าไหร่นี่หว่า โอ้โห ไม่เท่าไหร่นี่หว่า จังหวะนี้ก็ขอยิงแบบตึงๆหน่อยละกัน อะไรเดีย นี่ดีกว่า ทอมสัน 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 เจอทอมสัน ทอมสันหรือทอมสันก็ไม่รู้ เจอทอมสัน ควักทอมสันมายิงครับ ทอมสัน ผมเรียกว่าทอมสันนะ ไม่ใช่ทอมสัน ไหวหรือเปล่าไม่รู้ ทอมสันครับ ทอมสัน ทอมสันครับ ทอมสันครับ ทอมสัน ทอมสันครับ ทอมสัน ชาร์จเลยครับ สวย ทอมสันครับ ทอมสัน ทอมสัน เจอทอมสันลูดตูด ไอซ์วอล ไอวอลต้องไวนะ เอาจริง ต้องไวนิดนึงเนาะ ทอมสันครับ ทอมสัน ไอวอลต้องไวนะ ยิงต้องคม อย่าเพิ่งล้มจับ วาบ ไอวอลต้องไว ยิงต้องคม ทอมสันนะ โอ้โหไอ้เชี่ยไม่ตาย ทอมสันทอมสัน โดนทอมสันไล่ซะแล้ว เฮ้ยสวย ทำดีอีสปอร์ต ทอมสันทอมสัน เอ้ยซด ซดซด สวยทอมสันนะไหมทอมสันทอมสัน เจอทอมสันกับ AW คู่เข้าไป เป็นอะไรกับทอมสันมากไหมนี่ เลือดดีวะ ทอมสันเหมือนเดิมแล้วกัน ไอวอลต้องไวนะ แต่เมื่อกี้ไอวอลไม่ไวเลย ทอมสันทอมสัน ไอวอลต้องไว ไอวอลต้องไวนะ ไอวอลต้องไว แม่งไม่ตาย เอ้ยไม่ตายเหรอวะ ยิงไม่โดนเฉย ทอมสันว่ะทอมสัน เจอทอมสันเข้าไป โอ้โหตึงจัด APP อะครับ โอเค ไปต่อ อีกสักเกมปะ พอดีว่าแบบทอมสันนะครับ ก็ไม่อยากจะโม้สักเท่าไหร่หรอกครับ พอดีผมทอมสันอะ แบบตึงนิดนึงนะ M500 แล้วกัน ทอมสัน ทอมสัน คมคม จังหวะนั้นยิงคมคมนะ ยิงเพื่อหวังผล ยิงเพื่อหวังผลฮะ เดินใส่เลยโอ้จังหวะนี้ ล่วงหนึ่ง ล่วงสอง ลงไปข้างล่างตัว เจอทอมสันกู ล่วงดิ ทอมสันทอมสัน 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 ตึงปะตึงปะ ตรงนั้นสองตัว โอ้โหเชยโดนเลยกู สวย ชุบหน่อย ไอ้พวกนี้มึงมาทอมทรงทอมสั้น เจอกัน สวยโว้ ชาร์จเลย แม่งเอ้ย สวย ไปแทงให้เพื่อนไงแบบ ตึงนิดนึง แทงให้เพื่อนไงแทงให้เพื่อนเข้าใจปะ ทอมสั้นทอมสั้น ไอวอลต้องไวนะ ไอวอลต้องไวนะ ทำมาเป็นทอมทรงทอมสั้นไม่ได้นะ เจอทอมสั้นกู ข้างล่างวะ ไอ้เชี่ยไม่ตายโอ้ แม่งไม่ตายเฉยช็อตนี้ ปืนกากแม่ง เรียบดีแล้ว เจอทอมสันกู เจอกอสา กอสาเจอกอสากู โปร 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 ทำทรงยิงไปงั้นแหละยิงไม่โดน ยิงโดนไม่โดนอีกเรื่อง โปรโปรอะไรแบบโปรโปร มีตัวไหม ไม่มีฮะ โอ้โหไม่ตาย กูเหลือจะเชื่อ แม่งไม่ตาย มันเอาเบเลต้ายิงกูโอ้โห เปลี่ยนชื่อปืนให้ละ โอ้เรียบร้อยล่วงอ่ะจังหวะนี้ล่วงดูทรงแล้วล่วงลูกซองด้วยอ๋อ ทรงนี้ล่วงฮะหลังเข้าด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาวะ มาวะโปรเยสเป็นจ่า มันขึ้นมาหมดยังหรอ โดนหมาขับขึ้นต้นไม้หมดแล้วมั้ง ทอมสันทอมสัน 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 โอ้ไอวอลไม่ติดแม่งเลย ตาย ไฮโซปิก เดี๋ยวนี้ไฮโซปิงมาเล่น Free Fire แล้ว โปร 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 โปรโปรโปร หายวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงเอาสกายิงมันเหรอวะ กูไม่เข้าใจ ไอ้เหี้ยนี่ หมดทีม หมดทีม เฮ้ย มาวะตึงจัด เย็ดแม่งเก็บหมดเลยว่ะ ตึงไปอีกโอเคใครชอบฝากกดไลค์ตามด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้า คอมเมนต์ด้วย